สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan บ้านสวนคือเก่าจ้า มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็คือทุกบ้านมีแต่ความสุขความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ ผู้เลอเป็นไข้กะเซาไวๆค่ะ มา คันผู้เลอมีเวลากะ กาแฟบ้านสวนค่ะ กาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan อ่ะ ม่วนๆกันเนาะค่ะเนาะ อากาศดีขนาดเลยค่ะ แต่ว่าอยากเป็นอากาศหนาวอยู่เด้อค่ะทางนี้ เพราะว่าอากาศลดลง 2 หรือ 3 มื้อพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นบอก เห็นกรมอุตุบอกกัน อ่ะ กาแฟอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจ นั่งชมบรรยากาศบ้านสวน ต้นยางก็เป็นต้นไม้หัวโล้นล่ะค่ะ บางต้นก็ได้ บางต้นก็ยังมีอันเบอร์ติดอยู่ค่ะ ลมพัดเย็นๆซะค่ะเนาะ มีแฮงเนาะค่ะเนาะ คนก็เที่ยวหน้าบ้านไปไฮ่ไปนาค่ะ ทำกิจกรรมส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ กิจวัตรประจำวันว่างั้นเถอะปะ ขนฟืนค่ะ ขนฟืนดีดีช่วงนี้ อันมันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ หน้าแล้งพันอากาศแห้งๆ อันหน้าหนาวสินะคะ คนขนฟืนนี่ นี่ค่ะ หมดมื้อซื่อๆ ทั้งรถยนต์ รถไถ รถเตลอเซอร์ลากกันเนาะค่ะเนาะ รถมอเตอร์ไซค์ก็ยังขนเลยค่ะ ฟืนก็ได้ เอาไปได้ส่ำใดก็เอาสิค่ะ นำหน้าบ้านเอื้อยนี่เที่ยวกันอยู่วืดวัดวืดวัดค่ะ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง แล้วก็รถจกดินค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ รถจกดิน อันแถวนี้เพิ่นขายดิน ขายดินแล้วก็ลางเทื่อเพิ่นจกซ้าสิค่ะ เพิ่นจกซ้าเฮอฟรี แต่ว่าเพิ่นเอาดินไปขายสิค่ะ ก็แลกเปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ คนแถวบ้านนอกว่างั้นเถอะ ก็เที่ยวอันทางหน้าถนนดินแดงนี่ก็เยอะเด้อค่ะ หลังถนนนั้น ทางนี้ก็เป็นถนนซีเมนต์ก็เที่ยวคือกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นบ้านติดกันว่างั้นเถอะปะ มันบ่แม่นอัน มันบ่ได้ไกลกันเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อคนมันสั่งเข้านำเหนือบ้าน ลางเทื่อก็สั่งเข้าไปเอ็ดเฮือนใหม่ อันถมที่สิค่ะ เต็มนึงค่ะนี่ อันมันบ่ได้เงียบเลยค่ะ นึกว่าอยู่นำป่าเนี่ยเงียบ มันก็เงียบอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงแบบนี้ แต่ว่าจักหน่อยนี่ก็เที่ยวกันทั้งรถอันส่งสินค้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นโรงหมูใหญ่แถวไปทางเฮือนเอื้อยนี่ คนก็ไปทำงานว่างั้นเถอะปะ ส่งสินค้าอันขนาดรถมาโครเนาะค่ะเนาะ มาโครที่ว่ามันสรรพสินค้าที่เพิ่นเป็นห้างร้านใหญ่ๆ ที่เพิ่นอาหารการกินเครื่องดื่มสิค่ะ มาส่งฮอดพี้เด้อค่ะ เที่ยวกันอยู่นี่ค่ะ รถอาหารตามสั่งก็มีส่งค่ะ มันก็เลยสบาย เอื้อยตุ๊กตาว่ามันสะดวกสบาย แต่ว่าเฮาต้องมีเบอร์โทรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มีเบอร์ท่าน เบอร์โทรเพิ่น แล้วเฮาก็สั่ง เพิ่นก็มาส่งเด้อค่ะ เต็มค่ะนี่ค่ะ อาหารตอนเช้านี่คันผู้ใดขี้คร้านเอ็ดอันอาหารกินก็มาส่งถึงบ้านเลยค่ะ แต่ว่าเอื้อยบ่ได้สั่งค่ะ เพราะว่าเอื้อยอันทำอาหารกินเอง มันก็สไตล์ของเอื้อยเนาะค่ะเนาะสไตล์ของเอื้อย Tutaphafan เอื้อยก็ตอนเช้าๆเลยก็กินโยเกิร์ตกินกล้วยซี้ค่ะอาหารนั้น กินกาแฟเนาะค่ะแล้วเอื้อยก็พันชินเอื้อยเพิ่นกินไปง่ายๆกินกล้วยแล้วเอื้อยก็แล้วค่ะ แล้วก็ลางเทื่อคำว่าอันบ่ายๆก็เป็นพวก ข้าวผัดเนาะค่ะเนาะ ก็ทำเองว่างั้นเถอะปะมันทอด ไข่เจียวอันแต่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะไข่เจียวบ้านนามันอาหารการกินมันเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดกินมันก็สะดวกเราแต่ว่าถ้าเราบ่อยากทำนี่ก็สั่งเพิ่นก็มาส่งถึงที่เด้อค่ะทางนี้ก็สะดวกไปอีกแบบ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นบ่ค่อยได้ไปกินแบบนั้นเพราะว่า อาหารตามสั่งนี่เพิ่นซื้อน้ำตาลเนาะค่ะเนาะมันหวานมันตัวเสียเอื้อย Tutaphafan เป็นเบาหวานเอื้อยเลยบ่ค่อยได้ไปสั่งเพิ่น ไปค่ำเข้าไปนี่ก็เห็นร้านเห็นแต่มันน่ากินเอื้อยก็ไปนั่งกินอยู่ค่ะพาแฟนเขาไปนั่ง นั่งแฮงกันนิดๆหน่อยๆซี้ค่ะ อีกอย่างแฟนเอื้อยเพิ่นชินฝีมือเอื้อยซี้ค่ะอาหารการกินเพิ่นก็ อย่างว่าเนาะค่ะเนาะอยู่นำกันมาเหิงมันก็เลยรู้จัก บ่ต้องเว้าก็ทำพากันกินแล้วก็แล้วซี้ค่ะ เมื่อวานเอื้อย Tutaphafan ก็ ตำน้ำพริกกะปิก็กินนะคะ <coughs> เพิ่นยากหลานเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานสองคนก็บ่ติดอกค่ะคำผู้หนึ่งอันไปโรงเรียนกับผู้หนึ่งเพิ่นอยู่นำซี้ค่ะ ผู้หนึ่งอัน2ขวบครึ่งอีกผู้หนึ่งอันขวบ6เดือน แม่หญิงหมดล่ะค่ะก็น่ารักแต่ว่าเพิ่นก็ยุ่งเนาะค่ะเนาะก็ยังมาอันอุตส่าห์มาตำบักถั่วให้กินเด้ค่ะเอื้อยก็ได้ ตำบักถั่ว ตำน้ำพริกกะปิ อัน ปลาเด้อค่ะปลาทูทอดเนาะค่ะ เสิร์ฟถุงให้เอื้อยเด้อค่ะเมื่อวานก็เอื้อยก็หิ้วมา ข้าวสวยอีกบอกว่ามีแล้วมีก็ยังเสิร์ฟเอามาให้ก็เลยมากินเมื่อวานตอนแลงค่ะ เมื่อวานเอื้อยก็เฮ็ดอาหารให้แฟนเอื้อยก็ เนื้อตุ๋นเนาะค่ะเนาะเนื้อตุ๋นแบบคนยุโรปกินน่ะค่ะแล้วก็พวกมันฝรั่ง ก็ เฮ็ดสไตล์เพิ่นน่ะค่ะเพิ่นก็กินก็เลยอ้ายก็เลยมากินนำค่ะเอื้อยก็เลยกินน้ำพริกกะปิกับตำบัก ถั่วกับทอดปลาทูแซ่บค่ะ <laughs> อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเนาะค่ะเนาะวิถีบ้านๆ เพิ่นก็มาอั่น พ้อกันดูอยู่แต่ว่าอั่นบ่ได้คุยกันเหิงเพราะว่ายากหลาน หลานสาวเพิ่นยากเบิ่งอันเพิ่นแล่นว่าวน่ะค่ะเด็กน้อยประมาณแล่นว่าวอยู่นำข้างบ้าน พาไปเบิ่งอีกล่ะค่ะ ก็ต้องได้เบิ่งเพราะว่าข้างบ้านมันเป็นคลองน้ำใหญ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ย้านลูก อันเพลงมาแต่กะเหลือบัดนี้ย้านลูกสาวเพิ่นอันหลานสาวเพิ่นตกน้ำว่างั้นเถอะปะก็ต้องคอยระวัง <coughs> คนก็เปิดเพลงดีเด้อค่ะอยู่ทางแถวนี้เพราะว่ามันเป็นอัน วิถีธรรมชาติบ้านๆเนาะค่ะเนาะ แล้วมันสบาย เอื้อยว่ามันบ่ได้แออัดกันนะ มันก็เลยดูทางอยู่ค่ะ ดูทางอันเปิดเพลง อันเพื่อนบ้านก็อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ ก็เปิด สงสัยเพิ่นน่ะ สงสัยถูกหวยเอื้อยว่าหั่น แต่ว่าเอื้อยบ่ได้ถามเพิ่นนะ ก็เบิ่งฮ้องเบิ่งโฮมีหมดค่ะ มันก็ม่วนเพิ่น ก็สหามาเมื่อวานนี้เลยหยุดค่ะ สงสัยไปทำงานแล้ว แต่ก่อนนั้นหมดมื้อหมดเว็นซื่อๆ ค่ะ อันเปิดเพลงอัน ก็น่ะได้อัน สงสัยได้เงินเอื้อยว่าหั่น ถ้าว่าน่ะเว้ากันตรงๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดีใจนำค่ะ ก็แฟนเอื้อยก็ว่า บ้า ถึงเปิดเพลงปานนี้ก็ม่วนค่ะ ได้ฟังนะ เอื้อยตุ๊กตาชอบฟังนำ อ้ายเอื้อยก็เลยบอกว่าสงสัยเพิ่นถูกหวย ตุ๊กตาเพิ่นบอก ถ้าเพิ่นบ่ถูกหวยเพิ่นบ่เปิดปานนี้ดอก เกือบอาทิตย์หนึ่งค่ะ เปิดทั้งหมดมื้อหมดเว็น คนก็เต็มเลยค่ะ แต่มันบ่แม่นเฮือนบุญนะคะ แต่ว่าคือเพิ่นได้รางวัลเลยว่าหั่น ก็ดีเจอนำเนาะค่ะเนาะ คันถูกก็ได้ อะ คุยให้ฟังตามสไตล์เอื้อยเด้อค่ะเด้อ ฟังกันม่วนๆ ค่ะ กาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็ชื่นใจมีแฮงขนาด แล้วก็ภูมิใจดีใจที่ได้กลับบ้านแล้วมาอากาศดีค่ะ อากาศสดชื่น อ่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วนะคะ ถ้ากลับไปเมือแถวอันยุโรปก็ต้องคิดฮอดทางพี้แล้วค่ะเนาะ มาอยู่พี้เพิ่นคิดฮอดบ้านทางยุโรป ไปอยู่ยุโรปเพิ่นคิดฮอดบ้านทางเมืองไทยค่ะ <laughs> คนสองประเทศก็บ่ว่ากันค่ะ อยู่หม่องใดก็มีความสุขหมดค่ะ เอื้อยหั่น มีความสุขตามสไตล์เอื้อยค่ะ ชีวิตแม่บ้าน อันนี้ก็แม่บ้านบ้านสวนเนาะค่ะ อยู่บ้านสวนอยู่เมืองไทย ไปอยู่บ้านต่างประเทศก็เป็นแม่บ้านต่างแดนแม่นบ่ค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ อยู่หม่องใดถ้ามีความสุขก็เอาอยู่จุดนั้นแม่นบ่ค่ะ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่มานั่งแฮ้งกินกาแฟกับเอื้อยนะจ๊ะเด้อ กับบรรยากาศแสนดีค่ะ บ้านสวนอากาศดีที่สุดเลย ก็ทุกบ้านมีแต่ความสุขความโชคดีเนาะค่ะเนาะ เอ็ดแต่ก็ประสบความสำเร็จนำชีวิต แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีค่ะ